สวัสดีครับผมผมสโมนะครับผมอ่าวันนี้ก็ กำลังมาเดินขับรถเล่นอยู่ดีๆเลยครับ ก็เจอ คนเกรียนนะครับ <laughs> ขับรถถังมาเลย ทำไงได้ครับ ผมก็ต้องหนีสิครับ <laughs> เราตัวเปล่ามันมารถถัง <laughs> ต้องมาหลบก่อน ดูระยะมันก่อนว่ามันจะทำอะไรอะไรยังไง โอ้โห นั่นหันปืนทางนี้ด้วยตั้นตั้งไงนั่งไงนั่งไงนั่งไงช่วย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  โอ้ยมันยิงใส่เลยเว้ย โอ้ย วันนี้ เราอยู่กันในเกม GTA V Online นะครับผม <laughs> เราก็จะจะได้เจอคนมากหน้าหลายตา เกรียนมั่งไม่เกรียนมั่งปะปนกันไป <laughs> ถ้าเราเข้ามาอยู่ในหน้า free mode นะครับแหมจะเจอคนพวกนี้แหละเต็มไปหมดเลย ยกเว้นเราจะเล่นกับเพื่อนนะเราก็จะอยู่แต่กับเพื่อนเรา โอเค โอ้ยโอ้ยโดนยิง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  โอ้โห พี่ยิงไม่ยั้งเลยเว้ย <laughs> จริงๆรถถังก็ราคาล้านกว่าๆนะครับ ผมก็ซื้อได้นะ ได้นะ แต่ผมไม่ซื้อหรอก ผมเก็บตังค์ไว้ซื้อเครื่องบินดีกว่า เครื่องบินรบไฮด้า เอาไปขับเล่น โอ้ ครับ ไม่มีอะไรสามารถทำลายแสนยานุภาพของรถถัง คันนี้ได้ โอ้ อันนั้น <laughs> รถถังคว่ำ <laughs> โอ้ย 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 ไปดูพี่หน่อยเว้ย รถถังพังยากนะครับผม มิดไฟสิบกว่าลูกก็ยัง ก็ยังไม่พังเลยเลยเลยซ้ำอ่ะ คือแบบมีลูก มีคันเดียว โอ้ย โดนยิง โดนยิง คุณสามารถเกลียน โดนยิง เอ้ย ตกตก <laughs> มีคันเดียวคุณสามารถเกลียนในเกมได้เลย โอ้ย เอาไหม ขึ้นไหม ขึ้นไหม โอ้ย จะตายแล้ว เพิ่มเลือดดีกว่าไหมวะเนี่ย โอ้ย เออ ช่างมัน ค่อยเพิ่ม ขึ้นไปก่อนไหม เอา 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 ชิด เอาตังตกด้วย <laughs> โดนยิงตาย เฮ้ย เอาใหม่เว้ย จุดแค่จุดเกิดเหตุ เฮ้ย มีคนขับรถมา อ่า มารับผมหน่อยพี่ รับผมหน่อยพี่ มา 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 ตามมา ตามมา โอเค เอา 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 แหลก แหลกกระแตก โอ้ ตะ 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 เหยียบอีกเว้ย <laughs> โอ้ย โอ้ ใจร้าย ใจ ใจดำ เหยียบผู้หญิงได้ยังไง เอา สวัสดี โอ้โห นั่นไง นั่นไง โอ้โห มึงตีผู้หญิงไงวะ โอ้โห นั่นไง คือรถขับไปเฉยต่อหน้า คือรถขับต่อเฉยเลย โอ้โห จะจำชื่อมึงไว้ <laughs> โอ้ย ไอเราก็อุตส่าห์ไปทำอะไรมัน ลงมาปุ๊บมันหวดเอาเลย ครับเกมนี้ เกมนี้เป็นเกมที่ไว้ใจคนยากอีกเกมหนึ่งนะครับผม <laughs> ใน ในเมื่อเราออกมาหน้าฟรีหมดไอ้ฟรีหมดแล้วเนี่ย อ่ะเรามาดูรถถังต่อไว้โอ้ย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 อย่ายิงมันนะพี่ อ๋อโอเคโอเค อ๋อแถวนี้ไม่มีใครมาใกล้ๆไหม ครับเราจะดูผู้เล่นได้เลยครับมีจะมีจุดสีขาวๆหรือจุดสีแดงๆนะครับกลมๆอ่ะขยับตามแผนที่อ่ะ อืม โอเคครับ วิ่งวิ่งอ้อมเดี๋ยววิ่งอ้อมก่อน โอ้ยกูไม่วิ่งอ้อมไม่วิ่ง <laughs> วิ่งอ้อมเขาวิ่งไม่วิ่งอ้อมไม่ ลงน้ำเฉยเลย โอเค เปียกครับเรามากับความเปียก ไป โอ้ย อย่าให้ขโมยรถถังมันมาได้นะ อ่า missile missile ครับ อันนี้คือ missile ทำลายล้าง ล็อกเป้าได้ด้วย เอาไม่ไม่ไม่ล็อกเอารถถังล็อกเป้าแต่รถตำรวจ อืมเดี๋ยวต้องไปขึ้นที่สูงๆกว่านี้เผื่อมันล็อกให้ ไปไป โอ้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  ครับวันนี้พวกเพื่อนๆผมก็นะมันก็มาตอนตอนตอนกลางกลางคืนนะครับวันนี้ก็ฉายเดี่ยวเลย ตอนเช้าเนี่ย อ่านี่รถผมเองเห็นไหมเห็นไหมครับรถเราอ่ะมันจะมีสัญลักษณ์รูปรถอยู่ในแผนที่ โอเค ขึ้นไปไหมขึ้นไปไหมอึ๊บเอากระโดดผิดอีกเออเอาไหมเอาเข้าไป เอาเข้าไป อึ๊บ <laughs> นี่เราไปไหนวะ โอ้มันยิงรถมันยิงมันยิงฮอตกเป็นว่าเล่นเลยเว้ยเออ เอา เอาเลยพี่เอาเลยตามบายพี่ล็อกไหมวะ ไม่ล็อกว่ะสงสัยมันไม่ล็อกผู้เล่นด้วยกันมั้งเนี่ย นะรถตำรวจล็อกซะงั้นนะครับหลบก่อนหลบก่อน เสียวโอ้ยเสียว อ่ะอ่ะ อ๋อรถถังรถถังควันเริ่มขึ้นแล้วครับควัน ของใกล้จะพังแล้วแหละ อ่ะเราก็รอวันมัน เราก็รอวันให้มันพังเท่านั้นแหละ กว่าจะขึ้นมาได้ เราเราจะเข้าเออไม่ได้สิถ้ารถถังพังแล้วเราก็เข้าขับไม่ได้แล้วเอ้ามันออกมาแล้วครับ <laughs> มันออกมาแล้วครับ <laughs> แม่งมีแต่กางเกงในด้วยเว้ย <laughs> โอ้โดนยิง <laughs> เอาสิเอาสิมึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไง มึงจะเอายังไง <laughs> โดนยิงตายแล้ว <laughs> เอาเอาฝาปิดแล้ว เอาดึง เอาโอ้งัดขึ้นเปิดไม่ได้ เอ้ย โอ้เสียดายอดขึ้นเลย โอ้โห ควันขโมงเชียว รถถังก็ราคาล้านกว่าๆนะครับ แต่ถ้าใครขยันเล่นก็เก็บตังค์ซื้อได้ mission หนึ่งก็ได้สอง สองหมื่นกว่าๆนะครับ mission หนึ่งสูงสุดแล้วแหละ นอกจากว่าท่านจะไปเล่น mission ให้อะไรนะครับ ที่ว่าเป็น mission ปล้นธนาคารอ่ะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ครับ